ลืมกดกล้องครับผม โอ้ เสียดายช็อตเหยียบครับ โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ลืมกดกล้องครับผม นี่ครับปากคอครับ นกตัวนี้ครับ นกดีแล้วครับผม ปากห่วงสร้างครับ นี่ครับ ปากห่วงสร้างครับผม นกดีแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ สบยาวเลยครับผม ปากห่วงสร้างครับ เล่นนกดีแล้วครับ เอา ตามมึง